ทีมไทยรู้สึกระดับโลก
ระดับโลกแล้ว
ระดับโลกเลยชิงแชมป์โลก KE อ่ะ Counter Strike World Championship อ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยโอ้โหมันโดนดีอย่างวะทีมพวกนี้ ทีมเล็กๆนี่แม่งดวงดีจริงๆไง
อืมเนาะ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 
โอ้ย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 
ทีมไทย
กายไม่เป่าด้วย วันที่25นี่เดี๋ยวมึงจะรู้แน่นอนว่าแมนเชสเตอร์จะเป็นสีอะไร
แมนเชสเตอร์มันเป็นสีฟ้าอยู่แล้วไป
แต่ลอนดอนอิสบูใช่ไหมลอนดอนอิสบู
ไม่ได้แบบ blue is the color อะ London is the game เอ้ยไม่ใช่สิมันต้อง
ลอนดอนอิสเดียว
London is blue เว้ย ไปเร็ว
เชีย ซานโชแต่ได้ซานโช
หนาววะ
ซานโชแม่งโหดเหรอ
<laughs> หลอดเอเมเนี่ย
เอเมนคืออะไรแบบ
เอเมนคือเอหลัก
เออ เออผิดเองอะ <laughs> ส่งคนนี้มาดีกว่า คนที่ชื่อปฏิภาณ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนเป็นปฏิภาณสีอ่อนวะ
อืม แล้วทำไมต้องเปลี่ยนเนี่ย
อ้าวโอ้โหจะเปลี่ยนไหมเหรอ
ไม่ได้พูดเลยเฮีย
อ้าวเคยอยู่ไหมอ่ะ
คิดไปเองแล้วมึงนี่ แต่ไอ้ฟุกแล้วนะไอ้เฮีย
<laughs> พวกนั้นคนอื่นไม่ใช่เหรอ
เออ Bro I'm so tired.
เอาโอเล่กุน่าโซชามาคุมเลย
สภาพไอ้เหี้ยซื้อโรนลโดเปล่า
เออซื้อ
ถ้าแพ้ตานี้เลิกเล่นนะซิมกูพูดแค่นี้แหละ
เลิกเลย
โอ้โหด่านแต่ละด่านไอ้เหี้ยเอ้ยน่าชนะชิบหายเลย
ทำไมรถกากงี้วะ
มึงก็ได้คาเฟ่ดิวะอย่างเงี้ยซิม
เอาแบ็ค บวกคอฟเฟอร์ เว็บหน้า
เอาแบ็คได้ไงมันต้องคาเฟ่อยู่แล้ว
วันนี้กูไม่ได้เอาแบ็คเลยอ่ะ กับไปเต่า
ไอ้เชี่ยมัน pro player สิมันต่อให้เราเว้ยแต่มึงดูคลิปที่กูส่งไปก่อนดิไหมโคตรเฟี้ยวอะ
เอ้าเกิดอะไรขึ้นวะ แข่งจบแล้ว
จะหงอยทำไมครับ ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาซะหน่อย
โอ้
เออ
โอ้ย
ก็แบบ
เออฮะ
ล้ำได้ยังไงวะ
มึงชอบลำเหรอวะ วันศุกร์นี้มึงเจอกูไอ้ปาย
เออ ใครเฮ้ยเฮ้ยใครจะเจอใครกันแน่
มึงบอกยูดิ
ว่าอะไรวะ
เจอขอบดำดิน
มึงเจอกูไอ้เหี้ยศุกร์เนี้ย แค่นั้นพอ
มาได้หัดนี้มาให้ได้
ได้ไหมมา
Secure the bombs.
ก็มาให้ได้อาจจะมา
อย่างนี้เจอกู
จริงปะ ไม่เชื่อโอ้
Bomb location compromised. Plan accordingly.
แวนเชสเตอร์อะ สีแดงเว้ย มึงอย่าไก่เชสเตอร์ดิยังเป็นสีแดงเลย
เดี๋ยวเพิ่มซื้อไหวเหี้ย นอนฝันเนี่ยอะไร
10 seconds to insertion.
ไม่ได้ฝัน
นะ
5 seconds.
เอ้ยพูดถึงว่าคน
แล้วมึงหรือเปล่า
Bomb located by Op 4.
อืม
แต่ว่าลอนดอนเนี่ย สีแดงนะ
ห่วย
แหลก
White stand, white stand, white stand.
เหี้ย มันแหลกเหี้ยอย่างเงี้ยวะ
Oh, bro, bro, what's that? Below, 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 white stand.
มันแหลกเหี้ยอย่างเงี้ย
Oh,
วะ
bro, it's lagging. Below, behind.
มันแหลกเหี้ยอย่างเงี้ยวะไอ้สัตว์
Friendly remaining.
ทำไมเฟรมกูมันเหี้ยเหวี่ยงขนาดนั้นเลยวะ
Mission failed.
Ella,
All friendlies were eliminated.
Ella just the lounge, bro.
เฟรมกูมันเหวี่ยงขนาดนี้เหี้ย
หากวันใดอ่อนแอ มีตัวอะไรเล่นบ้างวะ
Protect the bombs.
ไอ้เมื่อกี้คือแบบมันหันหลังให้มึงอะแบบตลกมากอะ
เห็นละกูเห็น กูเห็นอยู่
Be advised, Op 4 has found a bomb. 10 seconds. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
น่าจะได้นะ น่าจะได้ด้วย
อะไรวะ
ได้ไหม
มันปิงห้า
ไหนวะ
กันหน้า เหี้ยแล้วแม่งกูเบื่อว่ะ
15 seconds. Op 4, last operator standing.
ยาน่า อยู่ยาน่าอยู่ข้างล่างอ่ะเหมือนกันนั่นแหละ
5 seconds to go.
คือไม่ทันหรอก
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
OceanGate CEO what the fuck โลสโมกกูออกทำไมวะ ไม่เข้าใจเลยว่าไอ้เหี้ย
อุ้มเขาไปได้ยังไง ไม่เข้าใจเลย เอาโล่สโมกมาเอาโล่สโมกออกทำไม ผมเที่ยวเหรอ
Secure the bomb. Op 4 located a bomb. Protect it.
เหี้ย เจาะไหมจะเจาะไหมอยา โอ้สแกนเล่นทำเป็น ไปแข่งโง่ไอ้เหี้ย
ปกติแล้วกัน แล้วก็เล่นบอลข้างๆกับ
10 seconds to insertion. 5 seconds. Op 4 has located bomb.
เอาอิสระโกโก้ไอ้เหี้ย
ฟอเรสมันอะ ฮะ เกม
มาจากไหน
อินบ็อกมีปัญหาอะไรเหี้ย
โอ้โห
มันอยู่หน้าไอ้ประตูไอ้นั่นน่ะไอ้คัพเค้ก เรียกไม่ถูก
เออกูสวยปะ
แต่ว่า มึงเป็นบิดไก่ใช่ไหม
เออเดี๋ยวพี่ แต่ว่าตามมึงไป
ที่แถมอินิ
นะ
One Op 4 remaining. Op 4 eliminated. Mission successful.
หากวันใดเอาแต่
ท้อแท้อย่าหวั่นไหว กูถามจริงเนี่ย
คีย์บอร์ดกูมันมีเวนที่ปุ่มมันจะพังเอาไว้เหี้ยเมื่อวานปุ่ม S แม่งกดไม่ค่อยติดวันนี้ปุ่ม D กดไม่ค่อยติดปุ่ม S ปกติ
We need to locate a bomb.
Nigga you retarded bro เข้าบนสุดปะ เฮ้ยบนสุดปะ
10 seconds before insertion. 5 seconds before insertion.
มีโซนิก
You must locate and defuse a bomb.
What is that shit?
See you on the other side.
เออ มันจะห้องไหนวะ
บนนี้
เอ้ากูโดดลงมาแล้ว เอ้า กูไปเล่นห้องล่างกัน มันอยู่ตรงไอ้บาร์ไม่รู้อะ มันอยู่ไอ้ฝั่งเออนั่นแหละ
โอ้ย
กูเห็นมึงชุบกูเห็นมึงชุบมันยังไงรู้ปะ กูเห็นอยู่ดีมึงก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา <laughs> แล้วก็ชุบอย่างนั้น
You must recover the defuser.
เหี้ย แล้วตอนนี้กูก็ไม่เห็นวิวโมเดลมึงละ
The defuser is now secured.
เดี๋ยวกูดูกล้องให้มึงอยู่ ไอ้กล้องมึงอะ โอ้ยยังไม่ติดหัวเลย
Drop the defuser. Friendly, last operator standing.
ใช่
The defuser has been secured. Op 4 eliminated all friendlies.
ตรงไหนวะ
เราว่า คือแบบ
พวกที่นี่แรงอะไรกันวะ
เมสซี่อ่ะเฮีย
เราเจอเหี้ยอะไรเนี่ย
Oh my god bro แล้วคือแบบเราพลิกสถานการณ์จากกำลังจะชนะไปแพ้ได้ยังไงวะ ไม่ได้เรื่องว่ะเฮียทีมเรา ต้องปรับปรุงนะครับ
แต่คนเล็ก
<laughs> ต้องปรับปรุงนะครับผมพูดเลย
ๆทอด
We need to locate a bomb. Drone has located a bomb.
มึงแข่ง No Coin Challenge กูปะ
อะอะไรนะ
ในทัเวท ไป
ไม่ขี้เกียจ
10 seconds before insertion. 5 seconds to insertion.
โอ้ my god man
Proceed to bomb's location and defuse it.
ไอ้เกมไม่ใช่ไม่ดีๆเลยคีย์บอร์ดมันเหี้ยอะไรเนี่ย
มังกรเอง อยู่นี่
อ๋อแหลก อ๋อแหลก
You have dropped the defuser. The defuser is now secured.
ตัวโลมชั้นบนนะซิม
อ่ะ
The defuser is no longer in your possession.
อ่ะคีย์บอร์ดกู
Op 4 last operator standing.
โลชั่นเกตซีโออ่ะกูไม่เห็นชื่อมัน
The defuser has been recovered.
กดอะไรกันวะกดอะไรปะ จะกดสี่ครับ
Defuser is online and active.
กูยิงอะไรวะ
Friendly last operator standing.
มันโล ซิม ไม่เป็นไรชิว
Op 4 neutralized. Mission successful.
รู้ใช้ชีวิตที่แค่
ทำไมมันนิ่งอย่างนี้แบบ จะท่อไอ้เหี้ย
โอวัตไหม
เขาเข้าออกไอ้เหี้ย
ยังไม่หยุดอีกนะโอ้วอตมึงเนี่ย มันไม่รู้มันเบื่อแล้วมันอิ่มตัวแล้ว
ทำไมกูอยู่ซิลเนี่ยมาเร็ว
ไม่เอาเบื่อขี้เกียจแบก
ภาพ
เขาก็พูดเรื่องจริงของเขาอ่ะ
ไม่แบกครับไม่มีคำว่าแบกแล้วครับตอนนี้ไอ้แบกนั้นไอ้นั้นไปแบกนั้นตอนมือใหม่ครับตอนนี้มือโปรครับผม
ไม่มีฮิวก็กากอยู่ดี
อะไรครับกูอยู่ได้ครับกูเล่นแอร์ครับกูได้กูเป็นนักซุ่มยิงครับ
โอ้โห เนี่ยเขาเล่นแอดอะครับไม่อยากเล่นด้วยเลยครับ
อะไรครับโอ้โหเฮียตัวเบต้าแรงครับผม
โอ้โหครับ ครับ
Need to use your drone to locate a bomb.
แล้วพี่จะเล่นไหมครับพี่
เล่นครับพี่เกียจแบกครับพี่
โอ้ยไม่เรียกว่าแบกครับเร็วๆครับมาเร็วมาเร็ว
ไม่เรียกว่าแบกครับพี่ทีมไม่มีผมคือแพ้ครับพี่
โอ้ไอ้ที่ไม่มีผมนี่ตอนไหนครับตอนเล่นกับไก่หรือว่าตอนเล่นอะไรครับ
โอ้ก็เล่นกับไก่อย่างคุณนะครับ
โอ้เล่นกับไก่ผมมาแรกๆเลยครับอันนี้แบบมาแบบตำนานครับมาเป็นตำนานครับไม่มาเป็นไก่ครับ
ตำนานควยเลยครับเดี๋ยวว่าครับ
ไม่มีครับ มาเร็วมาเร็วมึงมาเล่นอะไรเรนโบว์วะ
เร็วเฮียอะไร กูอยากเล่นเรนโบว์อ่ะ
ไอ้เชี่ยกูอยากเล่นเอาวอตมึงมาเล่นกูมา
ชวนแฟนมึงเล่นนู่นไปเห็นไหมมึงกู
เออเดี๋ยวมัน
ใครแฟนกูไม่เล่นแฟนกู ไม่ชอบเล่นเกม
Before insertion.
วอตเกมไม่เข้าถึงง่าย อะไร
Be advised your drone has
เออ
กูบอก แฟนกูไม่ชอบเล่นเกมไอ้ไฟ
located a bomb. 5 seconds to go.
ควาย ไอ้โง่ไอ้คิมไอ้โง่
แม่ไอ้ไฟ
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
แอะเงี้ย ฮะ ชีวิตคนเราต้องเล่นโอเวอร์วัต
อยากเล่นไอ้คนนั้นมากกว่า
พรุ่งนี้ก็คีย์บอร์ด
ใครอ่ะ
The defuser is no longer in your possession.
เกมนี่วะ
อันนี้ใครอ่ะ
มีคิวตาย
มีชิวด้วยไอ้เฮียนึกว่า เจ๊กเลสัตว์
The defuser has been secured.
เลแม่ ไม่ขึ้นเลย ไอวันเดอร์
ขึ้นแล้ว I wonder if you know how they live in
โอ้ โอ้ย
พอนตายอ่ะลูก I'm just kidding เหี้ยอะไรอันกอสลิงนี่สัส กูเกือบได้สองตัวแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ยอะไรอันกอสลิงแม่งล่อหัวกูระเบิดเลย
Bomb defusion initiated. Op 4 last stop standing. Op 4 eliminated.
ว่าคนมันโหดนะ เดี๋ยวกูไปได้ MVP นี่
I'm just kidding
มันเป็นไปได้ยังไงวะ พอไหมหรือไง วอลเกอร์ เอาไงหยุดก่อนไหมชีวิตคนเรา จะพอไหมหรือไง
พอดีกว่า
โอเค ตามตรงกูก็แบกเหนื่อยแล้วแหละเอาจริงอะ กูขึ้นวัน3แล้ว
เออเดี๋ยวมึง